สวัสดีครับเพื่อนๆผม พาท่านมาท่องเที่ยว สถานที่แห่งนี้นะครับคือน้ำตกเกริงกระเวีย ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับตอนนี้ผมเข้ามาในข้างในแล้วครับ ผมให้ท่านดูนะครับดู สวยทีเดียวเลย อยู่ริมถนน เส้นที่จะไปสังขละบุรีนะครับจากกาญจนบุรีไป ก็น้ำตกอันนี้ก็ติดกับ ถนนเลยนะครับ เราก็ไม่ต้องเดินไกลให้เหนื่อย นี่ครับค่าบริการนะครับ ท่านดูก็เหมือนกับ ทั่วๆไปนะครับท่านดู ผู้ใหญ่สี่สิบเด็กยี่สิบ ต่างชาติก็สองร้อยเด็กสองร้อยเด็กร้อยหนึ่งนะครับสำหรับชาวต่างชาตินะครับ คนสูงอายุก็ไม่เสียตังค์นะครับ นี่คือ ข้อมูล ของน้ำตกเกริง
เกินกระเวียค่ะ
กระ เกริงกระเวียหรือเกรียงกระเวีย
อ่าป้ายเลยสภาพเขาผิดอะค่ะ
โอ
อัน้ที่จริงแล้วน้ำตกเกริงกระเวีย
เนาะ ก็ถึงว่าผมอ่านก็ยังงงอยู่ นะครับ เป็นชื่อภาษากะเหรี่ยงที่เพี้ยนมาจาก เพี้ยนมาจนถึงปัจจุบันน้ำตกแห่งนี้เป็นน้ำตกหินปูนขนาดกลางมีชั้นน้ำตกทั้งหมดสี่ชั้นที่ไหลมาจากต้น ป่าต้นน้ำ ที่ พุเย ไปสิ้นสุดที่น้ำตกไดช่องทองแต่ไหลลงอ่างเก็บน้ำเขื่อนวชิระ ลงกรณ์ เอาละครับประวัติเยอะจริงๆท่านมาเที่ยวเองมาชมเองดีกว่านะครับ เพราะไม่งั้นมิฉะนั้นอ่านแล้วคง ไม่ หมด ผมให้เพื่อนๆดู วิวทิวทัศน์ดีกว่านะครับ ท่านก็มาเที่ยวนี่ท่านดูครับ สวยไหมครับน้ำตกเกริงกระเวีย นี่คือบริเวณน้ำตกผมเดินเข้ามายังไม่ถึงสิบเก้า ก็ถึงน้ำตกแล้วนะครับ อยู่ที่ อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี นะดู เห็นไหมครับ น้ำตกเกริงกระเวีย เดี๋ยวก็เข้าไปใกล้ๆน้ำตกดีกว่าครับ นี่ เพื่อนๆดู ถ่ายรูปสวยเลยครับตรงนี้นั่งชิงช้า นี่ครับชิงช้ามันแกว่งอยู่ข้างหน้าผม เห็นไหมครับสวยจริงๆเลยโอ้โหสุดยอด นี่คือสวรรค์บรรจงสร้างให้เรานะครับ และดูด้านขวา เห็นไหมครับ แล้วยังเห็นถนนเนี่ยรถวิ่งอยู่เลยท่านดูสิครับ ลักษณะเหมือนน้ำตกปุญญาบาลที่ระนอง เพราะว่าติดถนน ก็สวยนะครับ เพื่อนๆมาชมมาเที่ยวกัน มาเที่ยวกันนะครับ เห็นไหมครับ เมืองกาญแห่งนี้ที่ท่องเที่ยวเยอะมากเลยครับท่านผู้ชม นี่นะ นักท่องเที่ยวกำลังมานะครับอุ้ยเจอกบตัวใหญ่จริงๆนะ นะครับเดี๋ยวเราเดินออกไปกัน มีน้ำตกก็ไหลสวยจริงๆเลย ท่านดู ข้างบนก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ สวยเนาะสวยมากเลย นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูไกลๆไหนตรงไหน
เดินข้างทางอยู่กลางนะแต่เอ้ยมันสวยมากเลยลูก
โอเคนี่ดาราก็มาถ่ายแบบกันนะครับนี่คือดาราหนังนะครับ สวยจริงๆเลย เกิดมาก็โชคดีมีคนสวยนะครับ อันนี้ก็คือ น้ำตกชั้นที่หนึ่งลานสะพานเชื่อมรัก เชื่อมรัก เพื่อนๆชมนะครับ ใครที่มีรักก็เชื่อมได้นะครับตอนนี้ รีบๆเชื่อมเลยนะครับ น้ำตกเกริงกระเวีย ท่านดูครับ เห็นไหม งามแต้ๆเลยครับ ท่านดูสิ ว่าธรรมชาติให้คนพักผ่อน เราขับรถมาจาก ที่ สังขละยังไม่ทันได้ ปั๊บเดียวก็ได้เที่ยวน้ำตกแล้ว เป็นนี่คือลานสะพานเชื่อมรักนะครับ ใครที่มีรักยังไม่ได้เชื่อมก็รีบเชื่อมกันนะครับ ผมจะ ให้ท่านดูสะพานนี้ว่ามันเชื่อมยังไง ตามผมมาเลย เดี๋ยวจะดูซิว่าเชื่อมยากไหมนะครับ สวยจริงๆเลยครับผมว่า ยังไม่ทันได้เดินได้กี่ก้าวก็ถึง น้ำตกซะแล้ว เดี๋ยวเรา จะเดินหา อันอื่นดูซิว่าเป็นยังไงนะครับ ดูสิครับ ตายครับผมมาคนเดียว ก็จะไปเชื่อมยังไงล่ะครับถ้าเชื่อมไม่ได้ เดี๋ยวต้องหาคนมาเชื่อมก่อนนะครับ ได้ได้ เอาละครับผมหาที่เชื่อมได้แล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูชั้นอื่นต่อ ถ้าหาเจอนะครับ ผมพาเพื่อนๆขึ้นมาบนสะพานนะครับ นี่สะพานนี้ เห็นไหมครับ โอ้ สวยจริงๆเลย ไม่ทันได้เหนื่อยเลยก็เจอน้ำตกกันแล้ว พี่น้องที่รักครับ นี่ผมจะเดินลองเดินไปดูนะครับ ว่าจะเจออะไรไหม จะไปดูชั้นสองชั้นสามดู มีหรือไม่ไม่รู้นะครับ เจอแล้วครับ น้ำตกชั้นนี้ชั้น ที่เท่าไหร่ผมไม่รู้แล้วครับ ตอนนี้ผมก็เดินตามทางที่เขาให้ เดินอยู่ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันหยุด คนก็เยอะนะครับ สวยไหมครับพี่เพื่อนๆทั้งหลาย น่าเล่นน้ำจริงๆตอนนี้มันตอนช่วงเช้านะครับ สิบโมงตรงเลยก็ ไม่มีคนเล่นน้ำอาจจะยัง ไม่มีอารมณ์คือยังร้อนอยู่คือยังเช้าอยู่ นี่เพื่อนดู นี่ถึงแล้วครับน้ำตกเกริงกระเวีย ชั้นที่สอง วังน้ำมุด ผมขยายให้ดูนะครับ แอน ขึ้นมาสวยจริงๆเลย เดี๋ยวเราไปชั้นอื่นต่อนะครับ เลยครับ ขึ้นสะพานเลยเดี๋ยวเราไปดูชั้น แต่เขาก็ไม่บอกว่ามีกี่ชั้น เจ้าหน้าที่ ผมก็เลยลุยขึ้นมาเลยครับ เขาบอกมีแค่นั้นผมก็นึกว่ามีชั้นเดียว ขึ้น เพื่อนๆดูตอนนี้ผมมาที่ ขึ้นมาอีกชั้นแล้วนะครับ คือเขาเขียนว่า ผาวัดใจ ไปลองดูซิเขาวัดยังไงดู โอ้โหเป็นหน้าผานี่ครับ เพื่อนดู โอ้โหแล้วข้างล่างนี่เป็นน้ำเห็นไหมครับ น้ำกำลังไหลลงไปเลย เดี๋ยวเราขึ้นต่อนะครับเราขึ้นต่อไป ดูซิว่า มีอะไรน่าสนใจไหม ไปเลยครับ นี่ระหว่างทางนะครับผมขึ้นมาเรื่อยๆ นี่ครับถึงแล้ว ชั้นที่สี่ วังมรกตอ่าไปเลย ดูซิว่ามรกตเป็นไง หลังจากที่ผมเชื่อมความรักเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะมา วังมรกต ไปเลยไปดูกัน แอน นี่ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมมาที่วังมรกตแล้วนะครับผมก็หามรกตอยู่แต่ก็ยังหาไม่เจอ ผมก็เห็นเป็น เป็นทางเดิน เล็กๆผมไม่แน่ใจว่า จะลื่นไหมนะครับ ผมว่าน่าจะ เอาแค่นี้พอดีกว่าเพราะว่า ไม่เห็นมีนักท่องเที่ยวขึ้นเลยนะครับฉะนั้นเพื่อนๆผ่านมาที่จะไป สังขละบุรีก็แวะนะครับ จากการไปสังขละบุรีก็อยู่ขวามือ ติดกับถนนเลยครับสามารถเดินเข้ามาได้ง่ายๆเลยครับ เอาละครับเพื่อนๆคลิป น้ำตกเกริงกระเวียจังหวัด กาญจนบุรีนะครับ ก็เอาเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆ โชคดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ